ว่ามีลายเพชรอ่ะ
น่า
คอยนี่คือมักมักนี่บ่
ในวิเศษ
เฮ้
จักหน่อย
น่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงพอๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีพ่อแม่จ้ะ สบายดีพ่อแม่จ้ะไม่โชคดีขึ้นแล
แน่แน่โอ้ย้
วพุ่นน่ะ
มันเก่าเพชร
โอ้ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ซื่นแน่แหละมัน
มันเก่าบัญชีคน
มันกินยา
ชื่นนะว้ายได้ไปเห็นเป้น่ะเห็นอู่น่ะ
มีแห้ง
อืม
มีแห้งแล้วก็แห้งไปแล้วคุณ
ว้ายอย่าแหน
กินอย่างเดียว
ผมไปซื้อไปซื้อแพง
ลูกหล่ะแอะแอะแอะ
แอะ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 
พันเอ็ดพันสอง
แขวสองเหลี่ยมเจ้าสิ้ฮักอยู่ดอก
โอ ยได้เป็นไอโฟนหก
นั่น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 นูโซก็ได้ปะลุง
พัน อันนี้อันนี้นี่อาจารย์นี่ลูกอ่ะ
มันเลย
น้อยหนาจอ
แพ้โทรศัพท์มาสาขนาดเลย
ได้
ทางนั้นยังกินข้าวอยู่ปะลุงทางน่ะ
ก็ข่าวบัญชีคนอื่น
ทำเด้อ
สมิวออกน้ำล้างหมู
มันจะมีบัญชีผู้นั้นผู้นี้บัญชี
ใส่เพิ่นกินเบิด
อ่าเขาให้เขา
เฮา
อีนิดมันยังไปทางใหม่มากินข้าวน่ะ
ไปขึ้นเบิ่งออก
โชคโชค
โคตรเขาเพชรกับมันแลนจนทั่วเบิดเมนูน่ะ
เบิ่งในกินอยู่ไหนมิด
อ่า
มันสิเฮ็ดจังไดถ้าเช้ามันสิเป็นจังได
เอา YouTube ประจำปึ๊บ
กินก่อนก่อน
ล่องเข้ามาโลด
กินหวานไผ่เซ็ต
อุ้ย
กินหวานไผ
ของมันเลย
กินได้ชุยาง
มันกินแล้วนะมันกินได้น่ะ
นั่น
ขันค้นอีกแล้ว
นั่น
ไป
น่านุโซ
อ้าทิมแล้ว
พิมพ์เลยบ่ไหวใช่ป่ะ
ทิมแล้ว นี่นี่
ไม่ไหวเลย
นี่นี่
ความเพชรของมัน
นั่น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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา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 
กินบ่
เอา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 
นั่น
ห้าม
แม่ยายโชคเพิ่นเพิ่นมักหวานไผ่
นี่
แซ่บบ่
นี่
เขามาท่าท้องกินเองเลยหน่อยนะ แม่ยายเตี้ยพากิน
อืม อืม
จังหน่อยแม่ยายคิดสิกินซอยนี่
แซ่บบ่ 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 ฮะแซ่บบ่ แซ่บบ่
เอ๊ะ
นูโซ
อีนิดมากินข้าว
อะไรอะไรห้ามได้กะมันบ่จักนี่น่ะ
ง่อยก็ได้อยู่สั้นแล้ว
ยำเก็บๆนะ
อืม
ลงลูกบ้องลูกบ้อง
ทางยายเพิ่นเที่ยวหมากปะลุง
เจอ
นั่น หุยหุยหุยจะสิตกเป้แท้ ตกอู่แท้อู่นี่นี่ อู่ต่ำๆหนึ่งโซกเอ้ย
น้อย
เมาไม่โซน
น้อย
มาเบิ่งลูก
อ่านมึงนู่นนี่
ลงบ่
เมาไม่โซนติดนะ
อืม
ลงน้ามิดบ่
นั่น
สวัสดีค่ะ
โซ
นี่
เฮ้
สวัสดีค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ก็อยากให้ตัวมาเป็น ตัวแทนตัวภาษาอังกฤษนะบ่ฮู้นำ
อะไรอย่ากลัวนะเป๊ก
แทน
โชคโชค
เอ้ย แข่มือ มือ
หนูโชคบ่ได้กินยาบ่มื้อนี้
ก็หาเงิน
หึ
กินแล้ว
ได้แล้วค่ะ
กินแท้ บ่ได้ให้บ่กินมื้อนี้
ไหน
ฮ่านอ่ะตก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 
ไหน ไข้ขึ้นแห้งก็เลยเอายาให้กิน
จ้ำบอลหนึ่งไปถือบอลหนึ่งเอ้า
อันนั้นแล้วกูก็ยังว่านะ
วังประมาณหกโมง
อ่า
เฮาก็งงจ้ำบอลหนึ่งไปถือผี
แต่ว่าอาการเพิ่นก็ไข้แน่แล้วปะลุงดีขึ้นแล้ว
จ้ำพี่ไปถือผี
โอ้ของหน้าจอมัน
บ่ได้บ่ได้ มันแตกอยู่ซ้ำแดง
ลมก็ยังลมคือเก่าปะลุง
ชื่อเอาใหม่มันแหละ
แม่ลมหนาวบางแน่น่ะนะ
ลมหนาว
ให้มา
อากาศเท่ากับ
เศร้าซะ
บางมื้อ
ลมหนาวลมหนาวลมหนาว
ร้อนบางมื้อหนาวปะลุงเปลี่ยนไวขนาดอากาศก็ได้
ลมหนาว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 อยาก
เบิ่งเอาสิเฮ็ดให้มา
นั่นนั่น
ลงเลยได้นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น
เอาอันนั้นมาให้นั่งวะ น้อย
ไปลงมาน้องข่อยไป
เอาอันนั้น
เต้นเด้นั่นนั่น เต้นเด้ นั่น
พูดอ้าวแล่นไปแล่นมาอ้าวอ้าวแล่นไปอ้าว
นั่นนั่นนั่น โอ้ยหนูโชว์ไข้
อันนั้นดูในบ่เข้าไป
อ้าวแล่นมานี่อ้าวอ้าวอ้าวซ้ำสิวิ่ง
แน่แล้วปะลุง นั่นน่ะอยากจับอีก นั่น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 เฮ้ย
ทางห้างบ้าน
อ่า
ทางบ้านบ้านนาดู
ว้ายนั่นนั่น
ไปเขายังอีก
นั่น
อืม
บาทนี่
ฮะ ฮ่า ฮ่า
เนี่ยมันตาก็ทำแบบแกนคือ
ฮ่า
ไว้แรกกันมัน
ฮ่า
เป็นหยัง
เฮ้ย
ไว้แรกมันภาษาบดีบ้านนี้มันแรก
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย อืมอืมนี่โซ สวัสดีพ่อแม่และ
รุดมือรุดตีนมันก็แตก
สวัสดีพ่อแม่ด้วยฮะ สบายดีพ่อแม่สบายดีพ่อแม่ หนูโชคอาการดีขึ้นแล้ว หนูโชคอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วปะลุงลิ้นระบาดนี่ นั่นโดยจ้ะ นั่น
สบายดีพี่น้อง
นั่น นั่นนั่น
แอบหนูโชคเบิ่งเจ้าของ
นั่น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 
แน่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 
จะจับจะจับ
นั่นไปจกดังอันสาวโชคอยู่ในน่ะวันนี้ดังวีอีก อ่า
จุกจุ้ย
จุ้ยเขาวันนี้ดังวีอีก
จุ้ยจุ้ยจุ้ยนั่นนั่นจุ้ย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 นั่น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  นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
แนวแนวแนว
นั่นอยากลูกแล้วบัดนี้
ไปทางใด ไปทางใด
อยากลูกแล้ว
อ่ะอ่ะ นี่นี่นี่อ่ะ
อืม
เอออ่ะ
น่ะ
น่า กินเลยบาทนี่พูนโอ้
เห็น วาย
หนูโชคบ่ธรรมดา
แกดแกดแล้ว
พูน พูน อ่า ไปกินเบิ้นหันลุบได้ได้เฮา
นั่น
ว่า
นั่นนั่น
กินจงไว้ในได้จักแกนั่นน่ะน่ะ
พ่อประชามคนโทรศัพท์
พูน เห็นโทรศัพท์ปะลุง บ่บ่ให้เบิ่งหรอกให้เห็นซื่อๆบ่ให้เบิ่งเด้ให้เห็นซื่อๆเด้
ติดใจ
เห็นซื่อๆเด้บ่ให้เบิ่ง
ติดใจไอโฟน
เจ้าไหนติดโทรศัพท์บ่ได้เด้ อ่า อ่า นั่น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 ส่องอีกเด้ส่องไปอีกเด้ไผอันน่ะ ไผปะ ไผปะ ไผปะไผปะ นั่น
มันยำมันมัน
นั่น
เอ้าเอ้าเอ้า
มัน
นั่น
ไอ้
เอ้า
นั่นนั่น
มันพุ่งปากว่าเออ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 
บ่มันกาบมันเข่านะแต่ว่ามันหยัง
เสร็จตี
อ่า เออ
มันโลมันหยังซื่อๆหรอก
อยากลุก อยากลุกยืน
มันได้จกเบิ่งซะ
น้าโซ่เขาอยากลุกยืน
แล้วมันสิติดคอแล้ว
อ่า
มันแปรเด้
ยืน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 ให้เบิ่งด้วยฮะยืนให้ใครเบิ่งด้วยฮะ ติด
อยากไปหาปลาเต่าบนเด้อเจ้า
ไหล ไหลอยู่นะ เฮ้
อ่า
ปะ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 เต้า ใครแต่บ่แม่นเป็ดคันเป็ดเพิ่นนี่หอยแห้งจะคักแล้วนี่นะ เพิ่นน่ะ
ก็เบิ่งดวงอ่ะ
<coughs> นั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เพิ่นย้าน เพิ่นย้านนี่ เพิ่นย้านอีกได้นะ
น่า น่า
น่าอู้กุยแหน
ว้ายว้ายว้ายโมแฮนโมแฮนมันสิหัว
หั่น
อันนั้นมันก็บ่เป็นตาไปเด้อ
โมแฮนมันสิหัว
หั่น
มันติอัวมันติอัว
หั่นหั่น
เสียไปต่อไปอีก
มันติอัวมันติอัว
นั่นนั่นนั่น
นี่
หุ่น
อาเตอร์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 แซ่บบ่แซ่บบ่
อาตา เนื้อโศกเนาะเห็นนะ
อาเตอร์อาเตอร์
อาการเพิ่นไข้แน่แล้วเพิ่นก็แสบคือเก่าปะลุงหนูโศก
อ่า
อาการมันดีขึ้นเพิ่นก็แสบคือเก่าเพิ่น
อ่าอ่าอ่า
อ่ะนอนลูกนอนลง
ฮ่าน
นอนบ่ ฮะ
นั่นกวานมาเลยกวานมาเลยอยากหากวาน
นอนบ่ฮะ
ฮ่าน
แหม
เออนั่งน้ำกันนั่งน้ำกันแม่กันนั่ง
อยู่นำแม่ในหั้นแหละ
แม่กันสินั่งแม่กันสิ
อยากให้แม่ใหญ่อุ้มได้บาดนี้
นั่งน้ำกัน
นั่นมาใกล้อยากบอกเลยบาทนี่
นั่งน้ำกัน นั่งน้ำกัน
เห็นโทรศัพท์อีก
เอ้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยอุ้ย
เอาเนาะเอาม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 า
ได้ได้ท้องจัน
เอาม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 า
<laughs>
มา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 
นั่น
มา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 
ฮ่า ฮ่า
เท่ากันเลยจักลูกเท่ากัน
เอาปะ อ้าว
ห้องด้วยฮะ
ห้องห้องเบ๊ะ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 
คุณน่ะ
เบ๊ะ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 
เพิ่นก็อยากเล่นเพิ่นก็อยากเล่นให้มันดัง
<laughs>
อะโหลอะโหลอะโหลด้วยลูก
มันนี่เพิ่นกินยาตะเวนผู้ปะลุงมันนี่
อะโหลอะโหลอะโหล
นั่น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 กัดอีก
เนี่ย <coughs> กินวันหกโมงเนี่ยแหละใครใครคืน
แขวแขวสองเล่มเพิ่น เฮ็ดคือพ่อไหนด้วยฮะเฮ็ดคือพ่อไหน ห้องห้อง ห้องห้อง
อาจจะแห่นกิน
นั่น แหน
เพิ่นอยากเฮ็ดได้น่ะเพิ่นอยากเฮ็ดทางวันบ่ดังเด้
เพิ่นน่ะดึงอีกดึงอีกอ้าแต่ดึงอีก
ดึงอีกได้น่ะ
เอาดึก ดึกดึก
ดึงอ้า
อยากเฮ็ดมันบ่ดัง
ย
นี่นี่นี่ นี่นี่
ฮ้องฮ้องแบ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 
เป็น
ฮ้องฮ้องอ่า
อะโลอะโล
นั่น
อะโลอะโล
จับจับเจ็บ
นั่น
จับจับจับเจ็บจริงจริงจะจริงจริง
นั่นนั่นนั่น
จริงจริงน่าน
เอ้ย
อ้าวเคาะบ่เป็นบ้าน
เข้ามาถือ
เคาะบ่ถือจะจริงจริง
เคาะเคาะ
จริงจริง
เคาะเคาะ
จริงจริง
น่านเอ้ยยิ้มแป้นโลด
จริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจริงจะจริงจริงเนอะ
วืน
เนอะ
ฮะ
ไป
แอะ
ฮะเพิ่นนั่นเพิ่นอยากอยู่น้ำมันในเพิ่น
ดีใจเว้ยเอาเคาะบ่เป็น
ให้
เอา
เกาะว่าเกาะน่ะฝากก็ได้
เอาเอา
เคาะได้บัดนี้โชค เคาะเคาะจับมาเคาะกันนั่นน่ะเอาเอาโอ้โห
เป็นอะไรแท้
นั่นเป็นอะไร
เดี๋ยวให้เพิ่นเล่นไปปะลุงเด็กกะ
หากะลิ้น
แม่
ลิ้นเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เพิ่นเล่นบ่ได้เมื่อคืนนี่ปะลุงไข้ขึ้นแห้งมื้อนี้ไข้แน่เพิ่นก็เล่นต่อไปปะลุงมานี่น้องมิกจะได้ขอลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้ป่าลุง
ส่องเมตตาน้ำในเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาหับดูหับส้มละลาย
สวัสดี
ช่วงนี้ก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ สาวมิวหายดีแล้วพานุโซกันว่าสบายแล้วก็เลยบ่ค่อยไปทางใด
อ้าวอยากได้อีกแล้ว
กินทุกคนที่เข้ามาหับชม
เอ้านี่